เดี๋ยวมาดูเที่ยวนี้ โอ้รถป๋านี่เสียง เหมือนจะแรงน่าดูเลย เนี่ยเขาจะเหยียดเขาจะเหยียดเส้นใหม่ไปเรื่อยนะ เขาจะมาไปทางเดิมนะครับเพราะว่ามันจะหล่มโอ้ โอ้ยป๋าแกวิ่งมารถเปล่าเลยอ่ะ สวัสดีครับผม มา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาชม ร็อกกี้นางฟ้าหน่อยนะครับคันนี้ ดูจากหัวจากคัสซีนะน่าจะเป็นร้อยเก้าห้านะครับผม แต่ไม่รู้ว่าสายหมกหรือเปล่า อ่าแต่ว่ามีอีกคันหนึ่งครับทีเด็ด ของโน้นเป็นร็อกกี้นางฟ้าเครื่องสองร้อยหกสิบนะครับ แต่นี่ดูหัวแล้วน่าจะเป็นร้อยเก้าห้าครับ แต่ว่าแรงล็อกกี้นี่ บอกเลย นะน่าจะเอาดินไปสต็อกไว้หน้าอ่างนะครับ ดินคล้ายๆกับหินลูกรังนะ โอ้คันนี้ก็หล่ออยู่นะ นี่ล็อกกี้เดิมๆก็หล่อนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแกจะออกจากตรงนี้ได้ไหมฮะนี่ตรงตรงข้างหน้าก็ก็ยุบนะครับ ตรงนี้ก็ยุบนะครับ น่าจะดึงสโลว์ออกอะดูแล้ว เนาะ อ่ะเดี๋ยวรอให้เขาใส่ดินก่อนนะครับผม นี่นะครับผม มาอีกคันแล้วครับ คันนี้เป็น นางฟ้าคัสซีใหญ่นะครับน่าจะเป็น เดิมๆน่าจะสองสี่ครับแต่ว่านี่เป็นเป็นเครื่องสองร้อยหกสิบนะครับ ดูว่าคัสซีใหญ่เท่ากับฝาบ้านเลย โอ้สุดยอดเลยชอบมากเลยครับคัสซีคันนี้ สวย สวยเลย เนาะ อ่ะแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ใส่กันนะครับเพราะว่า ยังขุดหาลูกรังยังไม่เจอนะครับ รอแป๊บรอแป๊บนะครับ โอ้คันนี้สวยมากสวยมาก หน้ามันก็คล้ายๆกันนะครับ หัว ดูไม่ออกเลยครับว่าอันไหน ร้อยเก้าห้าอันไหนสองสี่นะครับต้องต้องดูจากสติกเกอร์ที่ติดอยู่ตรง หูกระจกนะครับ เนี่ยฮะ ที่ซูมไปนะฮะ คันนั้นจะเป็นสติกเกอร์ร้อยเก้าห้าแต่คัสซีเล็กอันนี้คัสซีโอ้โหเท่าฝาบ้านเลยคันนี้ อ่ะเดี๋ยวรอให้เขาใส่ก่อนนะครับกำลังหาลูกลังอยู่ อ้าวออกตัวมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะมีอะไรตื่นเต้นให้ดูหรือเปล่านะครับรู้สึกว่าดินมันจะทรุดแล้ว อ่าสบายครับ ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับคันนี้ โอ้ดึงสโลว์แล้วครับ โอ้สบาย ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเที่ยวนี้ คันนี้น่าจะเป็นสโลดึงนะครับเพราะว่าต้องจอดรถนะครับเวลาใส่พิเศษ อ่าตีโค้งแล้วครับ ออกตัวมาแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูเที่ยวนี้ โอ้รถป๋านี่เสียง เหมือนจะแรงน่าดูเลย เนี่ยเขาจะเหยียดเขาจะเหยียดเส้นใหม่ไปเรื่อยนะ เขาจะมาไปทางเดิมนะครับเพราะว่ามันจะหล่มโอ้ โอ้ยป๋าแกวิ่งมารถเปล่าเลยอ่ะ โอ้แรงจริงแรงจริงครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับผม อ่ะ เขาพักเที่ยงกันพอดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเขาเจอกันใหม่นะครับผม โอ้มีแต่คันแรงๆและโคก็มีแต่คันสวยๆใหญ่ๆเนาะ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ